สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ความรักความสัมพันธ์รวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะนะดูกันเป็นแนวทางนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเราจะได้รู้ว่าเออจะทำยังไงนะคะ ชีวิตเรามันถึงจะดีแล้วก็ทุกอย่างมันจะราบรื่นมากที่สุด เราจะมาเริ่มกันที่การงานนะคะ ราศีพฤษภค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาค่ะ มาดูที่เรื่องของการงานกันก่อน กันยายนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีราชินีไม้นะคะ มี The Fool ค่ะ หกเหรียญ มีไพ่เดท มีห้าดาบนะคะ บ่งบอกถึงอุปสรรคพอสมควรเลยทีเดียวค่ะนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์ในหน่วยงานในองค์กร หรือบางทีอาจจะในส่วนของงานของคุณเองนะคะ ทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องบอกว่ามีเครียด มีกดดันพอสมควร อาจจะต้องแบบว่าเออต้องลุยต้องหาวิธีแก้ไขนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่าไอ้ไอ้ปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่มัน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 จะมาช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนแรกจะค่อนข้างนิ่ง แล้วก็อยู่ตัวแล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะ คนรอบข้างก็เอ่อมีมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ กับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะคะ บริวารเอ่อถ้าเราขอความช่วยเหลือเราก็จะได้รับความช่วยเหลือมานะคะ <coughs> ทีนี้ต้องบอกว่าไอ้ปัญหาช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยที่จะทำให้เราเครียดรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันมันมีเรื่องจุกจิกเยอะนะคะ ที่อาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง ทีเนี้ยสิ่งที่ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังมันอาจจะมีสาเหตุ เพราะช่วงครึ่งครึ่งเดือนแรกนะมันมี The Fool ด้วยค่ะนะครึ่งเดือนแรกมันมี The Fool The Fool บ่งบอกถึงอะไรนะคะ ปัญหาที่เกิดจากไพ่ใบนี้ก็คือเราทำอะไรไม่รอบคอบ ไม่ไม่เอาใจใส่มากเท่าไหร่ มีติดขี้เกียจ มีแบบว่าเออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำ เออเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำ เออทำแบบนี้ก็ได้นะมีการตัดสินใจบางอย่างที่เร็วเกินไป ตัดสินใจเร็วเกินไปอาจจะด้วยไม่ใช่ว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากนะ แต่เพราะว่าคิดไม่เยอะนะอาจจะไม่รอบคอบไม่ถี่ถ้วน เพราะฉะนั้นถ้าจะลดปัญหาช่วงปลายเดือนนะ ถ้าจะลดปัญหาช่วงครึ่งเดือนหลังก็คือเราต้องทำครึ่งเดือนแรกให้ดี สมบูรณ์แบบแล้วก็ใส่ความกระตือรือร้นเอาใจใส่ละเอียดรอบคอบนะคะ เรื่องไหนเสี่ยงๆไม่ทำนะ ไม่เสี่ยงนะคะ บางทีอาจจะว่าเออทำเถอะไม่เป็นไรหรอกเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อว่าเราทำได้นะ อันนี้จัดการเลยจัดการเลยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย มันจะเป็นการตัดสินใจที่เร็วเกินไปอย่าเพิ่งเสี่ยงนะคะ เพราะว่าบางทีเสี่ยงไปแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาในภายหลัง <coughs> ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นขอแนะนำว่า เน้นปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบนะคะ มีคนที่คอยให้คำปรึกษาเราอยู่ แล้วก็ขอคำความเห็น ขอคำแนะนำจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานเราก็ได้นะคะ ถามว่าแล้วมันรุนแรงไหมนะคะ มันก็จะมันมันมันไม่รุนแรงหรอก แม่หมอมองว่าคุณคุณคุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณสามารถรับมือได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ให้เกิดปัญหาเลยมันก็จะดีกว่าใช่ไหมคะ อืม เอาเป็นว่าต้องละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะ เราไม่ทำอะไรเสี่ยงๆนะ ช่วงช่วงต้นเดือนกันยายน มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ มีราชาดาบนะคะ มีแปดถ้วยก็เออเงินยังไม่ดีเนาะตึงๆอยู่ เก้าถ้วยนะคะอ่าอัศวินเหรียญอ่ะค่อยยังชั่วอ่ะอย่างน้อยมีไพ่เงินที่ดีมาอยู่ใบหนึ่งคืออัศวินเหรียญค่ะนะนอกนั้นไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ <laughs> เอาเป็นว่าอัศวินเหรียญดียังไง ดีตรงที่ว่าบางทีเงินมันอาจจะดูเหมือนนิ่งๆ แต่เหมือนคุณจัดการได้ดี มีมีทางที่ในอนาคตคุณจะได้เงินที่คุณต้องการนะคะ อนาคตได้เงินที่ต้องการ แล้วก็ผลงานก็จะค่อยๆงอกเงย มันช้า มันช้าแต่มันจะงอกเงยขึ้น แล้วมันก็จะมั่นคงในอนาคต เพราะฉะนั้นเงินที่คุณรอคอยมันอาจจะมาช้าแต่มันจะมานะขอให้อดทนทำงานต่อไปนะคะ สถานการณ์การเงินก็ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ เล็กน้อย เออเงินหลักๆเลยมาจากความทุ่มเทในการทำงานนะคะ ทำงานเยอะได้เงินเยอะ ทำงานน้อยนะคะ ลาหยุดเยอะนะ มีวันหยุดมากกว่าวันทำงาน นั่นหมายความว่าเงินมันก็น้อยตามไปด้วยนะคะ เงินมันจะแปรผันกับการทำงานของคุณ มีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งพอสมควรเลยทีเดียวไอ้ที่คิดว่าจะได้ก็เหมือนกับจะมาช้านะคะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้นะ บางท่านคิดว่าฉันจะทำต่อดีไหม หรือฉันจะเลิกทำ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณก็เลือกยังไงมันก็ต้องอดทนทำต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องที่ว่าจะออกไปนู่นมานี่นะ อดทนทำต่อไปก่อนนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณแก้ปัญหาได้เพียงแต่บางทีเราต้องวางแผนการเงินให้มันรัดกุมมากขึ้น มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ที่มากเป็นพิเศษในเรื่องของการที่แบบการกินการอยู่ตามใจตัวเองค่าใช้จ่ายเรื่องการกินเยอะมากค่ะ ไม่รู้เดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องการกินของตัวคุณเอง การกินในครอบครัวหรือยังไงก็ตามแต่นะคะ มันมันเยอะไปลองพิจารณาว่าเออเราจะลดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้อย่างไร บางทีอาจจะกินของแพงไปไหม หรือกินเยอะไปหรือเปล่า หรืออาจจะบริหารจัดการไม่ดี อันนี้ลองพิจารณาดูเรื่องอื่นๆ แม่หมอมองว่ามันไม่มีปัญหานะ คุณน่าจะสามารถจัดการได้นะคะ ทีนี้เรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าโชคลาภอ่ะมันไม่โดดเด่นเงินของคุณมันจะมาจากการทำงานนะคะ พอโชคลาภไม่โดดเด่น มีคำแนะนำไหมนะคะ ที่จะเสริมดวงหน่อยนะคะ เอ่อ ที่จะคอยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภก็คงจะเป็น เอ่อ ในส่วนถ้าสมมติว่าคุณจะเสี่ยงโชคเนาะ จะเสี่ยงโชคก็คงจะต้องเน้นไปที่แบบว่าเออผู้ชายให้โชคเนาะ <laughs> อาจจะเป็นแบบว่าเออดูอายุญาติผู้ใหญ่เราไหม หรือซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นผู้ชายหรืออะไรออกทำนองเนี้ยค่ะ แต่โดยรวมแม่หมอมองว่าพอไพ่โชคลาภมันไม่มี มันไม่มา ก็อยากที่จะให้เน้นที่การทำงานหาเงินมากกว่านะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจ โอเคต่อไปมาดูเรื่องความรักกันค่ะ คนโสดพฤษภนะคะ คนโสดพฤษภเออ ดูเหมือนจะหงอยหงอยเหงาเหงานะคะ กันยายน กันยายนทำแต่งาน อยู่คนเดียว เหงาหงอยนะบางท่าน คิดถึงแฟนเก่า คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ แอบไปส่องแฟนเก่า เอ๊ะ เขายังอยู่ดีไหมนะ เขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะเยียวยาหัวใจตัวเอง ก็เลยจะออกแนวแบบ <laughs> ไม่ค่อยกระตือรือร้น ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ชีวิตทำงานนะ ทำงาน หาเงิน เก็บเงิน กลับบ้าน เหงา คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ฟังเพลงเศร้าๆ มันออกแนวนั้นนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าทำยังไงก็ได้นะ ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ทำตัวให้สดชื่นกระฉับกระเฉง แล้วก็เปิดตัวบ้างนะ บางทีพอเราอยู่ <coughs> เราอยู่กับตัวเองมากเกินไป มันก็เลยทำให้แบบว่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้เห็นเราเนาะ ทำงานเสร็จกลับบ้านเลย หรือบางทีเออยุคโควิดมันก็ต้องกลับบ้านเลยแหละ โซเชียลไงนะคะอ่ะ อัพ status หน่อยนะคะอ่ะ อัพ status บนบน เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะ แสดงแบบว่าเออให้คนอื่นเห็นว่าเออฉันยังอยู่ ตอนนี้ฉันสวยนะ ตอนนี้ฉันหล่อนะ <laughs> นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะอ่ะลองลองดูนะคะ มันมันเหงาเกินไปอ่ะนะคะ กันยายนดูหงอยๆยังไงก็ไม่รู้ อ่ะมาดูในส่วนของคนที่มีแฟนกันบ้าง คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุย แม่หมอขอพูดถึงชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ยังดีอยู่นะ โอเค ทุกอย่างดูดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรที่แบบว่าจะทำให้คุณ คือเรื่องทะเลาะก็ไม่มี <laughs> ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใช้เวลาร่วมกันดี บางท่านอาจจะแบบว่าเดินทางด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน หรือแม้กระทั่งคุณสองคน ถ้าสมมติว่าต่างคน เอ่อ <coughs> ต่างคนต่างทำงาน แต่ก็ยังรัก ยังมีเวลาให้กัน ยังดูแลกันและกันอยู่ อาจจะมีบางช่วงที่แบบมันดูหนืดหนืด ดูอืดอืด ดูตัวใครตัวมันอยู่บ้าง ดูแบบน่าเบื่อบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าเราเข้าใจกันนะคะ มันเหมือนมันมีบางช่วงที่อาจจะน่าเบื่อ แต่ว่าพอเสร็จปุ๊บ พอ พอเสร็จงานหรืออะไรเนี่ย อ่า ก็ได้มีกิจกรรมร่วมกัน แม่หมอมองว่าบางทีคุณอาจจะได้เดินทางร่วมกัน บางท่านอาจจะเริ่มแบบเอ่อมีโครงการแบบไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปทำบุญด้วยกัน หรือไปมีกิจกรรมร่วมกันที่จะเสริมสร้างทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีขึ้นนะคะ คือดีมาก เรื่องบางเรื่องมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยในความสัมพันธ์ ปล่อยไปนะคะ ไม่ต้องไปหยิบไปจับ ไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นปัญหา ถือซะว่าความไม่พอใจบางอย่าง หรือความหงุดหงิดบางอย่างเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์ ไม่ต้องคุย ไม่ต้องเคลียร์ แค่ปล่อยผ่านนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันดีขึ้นเองค่ะ มาดูในส่วนชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ เรามาดูว่ากันยายน ปัญหาของคุณจะได้รับการแก้ไขไหม จะได้เคลียร์ จะได้กลับมารักกันหรือเปล่านะคะ จะได้กลับมาคืนดีกันภายในครึ่งเดือนหลังกันยายนนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันช่วงครึ่งเดือนแรกนะก็จะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่เนี่ยดีนะ เพราะว่ามันจะอยู่ทำให้แบบว่าคือคุณอย่ารีบร้อนนะ อย่ารีบไปเคลียร์ อย่ารีบไปคุยนะ ให้ผ่านครึ่งเดือนมาก่อน เพราะอะไรคุณจะได้คิดหาทางแก้ไข คุณจะได้ประเมินว่าเอ๊ะปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร จะแก้ได้ยังไง แฟนคุณก็เช่นเดียวกัน มันเหมือนกับว่าพอต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างที่แบบว่าเออได้คิดได้ทบทวนจะได้รู้ว่าอ๋อเรายังรักกันอยู่นะ เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ต่างคนต่างเย็นลง ต่างคนต่างจะเริ่มใช้เหตุผลละ พอช่วงครึ่งเดือนหลังมา อ๋อ มาปรับความเข้าใจ หนึ่งถ้วย The Lover นะ มองไปทางอื่นไม่ได้ นอกจากกลับมารักกันเหมือนเดิม กลับมาดี มาปรับความเข้าใจกัน ถือว่าให้รักนำทางนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ แม่หมอมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีแน่นอนนะคะ มาดูสุขภาพบ้าง สุขภาพถ้าทำงานเยอะ ทำงานหนักแล้วพักผ่อนน้อยแน่นอนนะคะ มีเจ็บเมื่อยเนื้อตัวแน่นอน ท่าทางในการทำงานอย่าให้มันเกินกำลังเรา คือบางทีคุณบุกคุณลุย คุณทำงานแบบ ไม่รู้จักพักผ่อนเพราะว่าพลังเยอะ แล้วก็ความมุ่งมั่นสูงมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใจเย็นๆ ทำงานเยอะ แล้วก็ต้องมีช่วงเวลาที่พักผ่อนท่าทางในการทำงานนะคะ อย่าใจร้อน แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ มันก็จะมีแบบว่าเออบางทีก็เจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปวดเมื่อยมันจะอยู่ในลักษณะนี้แต่ไม่รุนแรงค่ะ ก็เพราะโดยรวมคุณแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ